เข้ามากดไลค์กดแชร์มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับก็คือมาตราที่มีกำหนดบทเฉพาะกาล ให้สวหรือประชาชนเรียกว่า คนเนี่ย ที่มีสิทธิ์ในการเลือก นายกจนจนทำให้ประเทศชาติวุ่นวายไปหมด นะบ้านเมืองไม่เจริญก็เพราะสวพวกนี้ หลายๆคนเขาเรียกว่าพวกนี้คือตัวถ่วงความเจริญใช่หรือไม่ นะครับคือสวพวกนี้ ไม่ได้มาจากประชาชน นะมาจากไหนครับมาจากคสชคสชมาจากไหน ปากกระบอกปืน มาจากรถถังมาจากประยุทธ์ประยุทธ์เป็นคนยึดอำนาจมา คนที่มาจากเผด็จการก็คือสวพวกนี้ซึ่งประชาชนเขาใช้คำเรียกแทนว่าสวะ คือเขามองว่าคนพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์ จะสามเดือนอยู่แล้วยังเลือกนายกไม่ได้เพราะไอ้สวหรือสวะบางคน นะเป็นถ้อยคำที่ดูแล้วเท่มาก ไม่ยอมโหวตนายกครับทั้งๆที่หน้าที่ของมันคือโหวตนายก แต่มันดันไม่ทำหน้าที่ นะพวกสวะบางคนไม่ทำหน้าที่ผมไม่ได้บอกว่าสวะตัวไหนนะ บางคนไปรับปากกับพิธาแล้ว ว่าเดี๋ยวผมจะยกให้ถึงเวลา มึงเดินทางไปญี่ปุ่นนะเมื่อวานนี้พิธาไปพูดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาบอกว่ามีสวะบางคน ตกลงปรงใจเดี๋ยวจะยกมือให้พิธานะอ่า ด้วยความกระล่อนปิ้นป้อนของไอ้พวกสวะ มันเดินทางไปต่างประเทศไม่เข้าประชุมนะ ทั้งๆที่มันกินภาษีหรือมันแดกภาษีของประชาชนแต่มันก็ไม่เข้าประชุมพี่น้องครับ ไอ้สวะพวกนี้นะครับ พรรคก้าวไกลเขาก็เลยเสนอ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเพียงมาตราเดียวคือทำยังไงให้สวะพวกนี้ไม่มีสิทธิ์ในการโหวตนายก ก็ปรากฏนายวันนอร์ก็เป็นไง สั่งปิดประชุมไปดื้อๆแล้วก็เลื่อนไปเฉยๆครับดังนั้น พี่น้องประชาชนชาวโซเชียลทั้งหลายเขาก็เลยมองว่าคนอย่างนายวันนอร์ ไม่สมควรเป็นประธานรัฐสภาหรือไม่ นะแก่เกินไปไหม นะสมัยนี้คนแบบระดับลุงๆเนี่ยมันชักไม่ค่อยไหวลุงทั้งหลายเนี่ย ลุงสองลุงลุงวันนอลุงนั่นลุงนี่มันเริ่มเพี้ยนไปหมดแล้ว พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็มองว่านายวันนอเนี่ยใจไม่ถึงไม่กล้าใช้อำนาจ นะแล้วก็เวทีรัฐสภาแทนที่จะให้เขามีการถกเถียงกันไป นะว่ามติเกี่ยวกับเรื่องโหวตซ้ำเลือกนายกทำได้ไม่ได้ให้ทบทวนนายวันนอก็ไม่ให้เขาพูด นะอยู่ดีๆก็สั่งปิดประชุมหนีไป นะ แล้วก็ ไม่มีคำตอบอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นของนายวันนอร์เนี่ยควรจะเป็น ประธานรัฐสภาต่อไปหรือไม่พี่น้องครับ เออหาคนใหม่ดีกว่าครับเอาคนที่มันใจถึงหน่อยเรามีรัฐสภาแต่เรากลับไม่ให้มีการประชุมรัฐสภาไม่ให้มีการพูดปิดไมค์บ้างละปิดประชุมบ้างผมว่านะผมว่าดูทุเรศนะส่วนตัวนะผมว่านายวันนอร์น่าจะพิจารณาลาออกไปแล้วหาคนที่เขาใจถึงใจกล้า มานะครับเพราะว่าในสภายังพูดไม่ได้ นะ ใช้วิธีการที่ดูแล้วเนี่ยผมว่ามัน วิธีการเหมือนเผด็จการเหมือนสกปรกนะ ปิดประชุมไปอ่ะ นะ มันปิดปากประชาชนปิดปากสสก็เหมือนปิดปากประชาชนเพราะสสคือผู้แทนของประชาชนหรือที่เขาเรียกว่าผู้แทนราษฎรพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับ นะเปลี่ยนตัวดีกว่านะพี่น้องครับ นะเอาคนใหม่ๆดีกว่านะครับมาเป็นประธานดีกว่าครับ นะแล้วก็ไอ้สวสวะบางคนก็ออกมาพูดออกมาแหกปากบอกว่าพรรคก้าวไกลจะเล่นเกมไปถึงไหนพรรคก้าวไกลจะแก้ทำไมมาตราสองเจ็ดสอง จะเล่นเกมไปเด็กๆหรือไงผมอยากจะสอบอกไปถึงไอ้สวะ หรือสวสวะสวะบางคนว่าคุณอย่ามาแหกปากเลยเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้มาจากประชาชน คุณมาจาก สองลุง นะสองลุงมาจากการยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสนอหน้ามาเลยครับมาพูดนะครับว่านะ พรรคก้าวไกลเล่นเกมเพราะว่าคนอย่างคุณไม่ควรมีสิทธิ์โหวตนายกเพราะพวกคุณมาจากเผด็จการคสช.นะหกคนโดยตำแหน่งพวกผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆส่วนที่เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนก็มาจากใครครับ ก็มาจากลุงป้อมกับลุงตู่ นะและส่วนที่เหลืออีกเท่าไหร่ เอ่ออีกห้าสิบคนก็มาจากกลุ่มวิชาชีพสิบ สิบกลุ่มหรือไงอ่ะ แล้วใครเป็นคนเลือกอ่ะก็คสช.เพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบคนมาจากอะไร ก็มาจากคณะรัฐประหารจำแรงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณหุบปากไปเลยไม่ต้องเสนอหน้าไอ้สวสวะบางคนบอกโอ้โห นะพรรคก้าวไกลเล่นเกมจะเล่นเกมอะไร พวกคุณมันไม่ควรจะมีสิทธิ์ในการโหวตนายก ประชาชนเลือกมามันก็จบแต่ไม่จบที่คุณเหมือนกับว่า นะพวกคุณเนี่ยเหมือนกับคนที่รับใช้รัฐประหารคุณไม่ยอมเนี่ย จะไปขัดขวางความเจริญของประเทศจะเลือกเฉพาะพวกคุณจะเอาเฉพาะพลเอกประวิตรใช่ไหมหรือจะเอาเฉพาะอนุทิน เพื่อไทยก็ไม่เอา ก้าวไกลก็ไม่เอาคุณจะเอาเฉพาะไอ้พวกที่มาจากคสช.เท่านั้นใช่ไหมพวกสวสวะ คำนี้เป็นคำที่โคตรเท่เลยในการเรียกไอ้สวพวกนี้ เดี๋ยวพอพฤษภาปีหน้าพวกนี้ก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง พอพอพอเกินวันที่สิบเจ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิด ไอ้พวกนี้คือหมาตัวหนึ่งประชาชนก็ไม่เอาแล้วครับ ทุกวันเนี่ยออกมาแหกปากให้สัมภาษณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลวิจารณ์พิธาอะไรต่างๆทั้งๆก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณหรือมึงเลย จริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ กดแชร์กันให้เต็มที่ วิจารณ์ในพวกสวะเนี่ยจัดให้เต็มที่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอย่าไปกลัวมัน นะ มันกินเงินเดือนภาษี และเมื่อวานนี้ไอ้พวกสวะพวกนี้ มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเก้าคนลาออกไปแล้วคน ไอ้สวะเนี่ย จำนวนมากไม่ได้เข้าประชุม นะมีสวที่ทำหน้าที่กินเงินเดือนแล้วมานั่งประชุมแค่ประมาณสี่สิบเก้าคน นอกนั้นไอ้สวประเภทสวสวะ กินเงินเดือนภาษีแต่มันไม่เข้าประชุม นะกินเงินเดือนภาษีแต่ไม่เข้าประชุมแก่เฒ่าอายุมากแล้ว นะ โอ้ย พูดถึงสิ่งไม่ดีแล้วแม่งจามเลย นะครับ มันไม่เข้าประชุมครับ มันมาประชุมแต่มันไม่เข้าประชุม มันไปนั่งคุยโม้เรื่องส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ อายุก็หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแก่เฒ่าจะตายห่ากันแล้ว <coughs> มันไม่ได้มีสำนึก นะไม่ได้มีสำนึกอะไรเลย <coughs> แล้วมันก็ไม่เข้าประชุม จนวิโรจน์สสก้าวไกลต้องลุกยืนขึ้นยืนว่าเฮ้ย ท่านประธานครับสสได้เข้ามากันครบแล้วนะ ทำไมไม่มีการเริ่มประชุมสักทีเริ่มตั้งแต่เก้าโมงครึ่งไปจนสิบโมงแล้วยังไม่ยังองค์ประชุมไม่ครบ <coughs> ก็มองไปดูที่ตัวเลขอ้าวผู้มานั่งประชุมสี่สิบเก้าคน ก็เลยร้องไว้ นะสสมาประชุมแต่สวไม่มาประชุมกินเงินเดือนภาษีแดกภาษีแต่ไม่มาประชุมเดือนละแสนกว่า เห็นก็บอกคิดเป็นต่อวันเนี่ยการประชุมเนี่ยเงินเดือนไอ้พวกสสสววันละห้าล้านกว่า และความเสียหายต่อวันเนี่ยเขาบอกอะไรแปดล้านกว่า นะแปดล้านกว่ามาแล้วก็ไม่เข้าประชุม พอเถียงกันไปเถียงกันมาไม่เกินประมาณสักชั่วโมงหนึ่งสั่งปิดประชุมแม่งทั้งนั้น เงินภาษีเสียไปก็แปดล้านกว่าทั้งเงินเดือน ทั้งเบี้ยเลี้ยงค่ากับข้าวค่าไฟค่าน้ำค่าเครื่องบินเพราะไอ้สสสวพวกนี้ไปไหนมาไหนมันนั่งเครื่องบินกินหรูอยู่สบายกินฟรีอยู่ฟรีไอ้ชิบหาย นะไอ้สวขยะพวกนี้ ไม่เข้าประชุมเลย นะแล้วพวกมึงจะเป็นทำไมล่ะเป็นแล้วมึงไม่เข้าประชุม นะครับ ชาวบ้านก็ด่าทอกันนะ ก้าวไกลเขาบอกเนี่ยดูเนี่ยมันมีมานั่งแค่สี่สิบเก้า มันก็ไปยืนคุยเล่นคุยเรื่องอะไรของมันไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศชาติเลย ไอ้สวสวะพวกนี้ที่มันไม่เข้าประชุมเนี่ยมันควรจะลาออกไปพี่น้องคิดคิดคิดเหมือนผมไหม นะ ควรจะลาออกไป นะครับมันไม่ควรจะมาเป็นเมื่อวานเนี้ยดูแล้ว ทุเรศชิบหายเลยผมติดตามข่าวแล้ว นะ นะครับและสุดท้ายแล้วการประชุมเมื่อวานนี้ก็ไม่ไม่ได้ประโยชน์เลยเสียนะ นะครับคำนวณมาเลยความเสียหายต่อวันประมาณแปดล้านค่าน้ำค่าไฟเปิดแอร์ค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางสสสวนะครับค่าใช้จ่ายจำนวนมากค่าที่จอดรถคนงานอะไรต่างๆเงินเดือนเงินอะไรต่างๆจากภาษีแม่งไม่ไม่มีการทำหายแล้วประธานก็สั่งปิดประชุม นะโดยไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เราประเทศเราแม่งไม่มีความเจริญอะไรเลย นะครับ ไม่มีความเจริญ เปลืองภาษีเปลืองไฟ นะบางคนบอกไม่มีปากกาเซ็นชื่อ นะ มันจะเป็นกันทำไมวะสวสวะเอ้ย นะแล้ววันๆก็เสือกสวพวกนี้บางคนเสือกวันๆแถลงข่าวทุกวันให้สัมภาษณ์ทำเป็นอวดรู้ สูตรตั้งรัฐบาลต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้มึงไปเสือกเขาทำไมสว เสือก <coughs> พวกมึงมันมีหน้าที่แค่โหวตนายกมึงไม่ได้มาจากประชาชนจะเสือกไปวิจารณ์นะต้องสูตรหนึ่งต้องสูตรสองต้องสูตรสามมันใช่หน้าที่อะไรของมึง มึงไม่มีหน้าที่เลยมึงเสือก มึงมาจากคอสชคอสชมาจากการยึดอำนาจมึงไม่ต้องเสือก ออกรายการนั้นออกรายการนี้นะ ทำเป็นอวดรู้หมด นะเออเศรษฐากูก็จะไม่เลือก เออนะต้องหาคนใหม่มากูไม่เลือกหรอก พรรคเพื่อไทยก็ต้องชัดเจนต้องไม่เอาก้าวไกลกูถึงจะเลือก นะมึงเป็นใคร ผมเห็นไอ้สวสวะพวกนี้เขาถามว่ามึงเป็นใครมึงจะไปโอ้โหไปวิจารณ์การจัดตั้งรัฐบาล นะพิธาเราก็ไม่เลือกก้าวไกลก็ไม่เลือก นโยบายของพรรคมีปัญหาเลือกเข้าไปแล้วประเทศชาติจะวุ่นวาย อะไรต่างๆ ไปเสือกอะไรกับเขา นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับ อ่าฝากไว้ อืม